หุย เริ่มเลย ปากกงกรรมซอเรนูอีพิไล เมืองทิพย์พังแน่ เอว โอ้ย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  เบลเบลเบล อิซาเบลล่า มันนี่มานี่มียันตรงนี้มาวิ่งมาทางนี้ทางนี้ รวยยันเวอร์ เปิดกล้องทองเถอะเฮีย โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่โนดมา โอ้ยโดน วายอีเบล อ้าว อ้าว อ้าวพี่ออก เกมไวไปไวมากทุกคน